วิธีไปหาเจ้าตีนโตและพาเจ้าตีนโตมาอยู่ด้วยที่บ้านทำยังไง มาดูกันให้คลิกที่พื้นและขุดหาสมบัติกันได้เลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดเพื่ออะไร ขุดเพื่อหาแผนที่ลับนะครับ ไปยังพื้นที่ปริศนา ขุดไปจนกว่าจะเจอนะครับผมขุดไปเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วเห็นไหมนะครับ แล้วเราก็มาเช็คในรายการทรัพย์สินนะครับ ผมก็จะเจอนะครับแผนที่ที่ชื่อว่าไปยังภูเขาปริศนานั่นเอง เจอแล้วครับ แล้วก็ไปพักร้อนกันได้เลยนะครับ คลิกที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จองตั๋วไปพักร้อนกันได้เลยนะครับ เราจะไปที่พักร้อนที่สามทะเลสาบนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเลือกโรงแรม โรงแรมอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเลือกไปแคมป์แล้วกันเนาะ มันก็เป็นเต็นท์นะเออ มันก็ชิลดีนะครับ ผมก็เลือกโรงแรมตามใจชอบเลย รถสนามบินก็จะมารับนะครับผม ถึงแล้วนะครับ เมื่อถึงโรงแรมแล้วนะครับ ให้เพื่อนทำการเช็คอินให้เรียบร้อยนะครับ ผมต้องเช็คอินก่อนเนาะ ถ้าเกิดไม่เช็คอินเราจะไม่สามารถไปพื้นที่ส่วนกลางไหนๆได้นะครับ ก็เช็คอินให้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เมื่อเราเช็คอินแล้วนะครับ ก็สามารถมาที่โทรศัพท์ได้เลย แล้วก็โทรเรียกแท็กซี่นะครับ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาให้เราไปที่โพรงลี้ลับนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย question mark อยู่นะครับ เราก็จะสามารถไปได้เลยไปหาเจ้าตีนโตกัน ขึ้นแท็กซี่ไปเลย โพรงลี้ลับนี่ครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือที่อยู่ของพี่เจ้าตีนโตนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตว่ามันอยู่ในบ้านมันเดินอยู่เห็นไหม มันเดินอยู่ข้างใน นี่ครับเราก็จะมาเจอพี่ตีนโตแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้เราไปทำความรู้จักกับพี่เขานะครับ พูดคุยทำความรู้จักให้สนิทสนมกลมเกลียวเป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ คุยไปเรื่อยๆจนกว่าความสัมพันธ์จะเต็มอ่ะห้าสิบถึงร้อยแต่ว่าผมแนะนำให้ถึงร้อยเลยดีกว่านะครับ คุยกันทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะครับ ก็กอดกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันน่ะนะครับ ดูจากหลอดความสัมพันธ์ด้วยนะครับผมเต้นกันไปอ่ะเต้นไปนะครับ แล้วก็มาเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นร้อยแบบผมผมแล้วเนี่ย ก็กดที่พี่เขานะครับ ลองเช็คดูว่ามันขึ้นว่าชวนเจ้าตีนโตให้มาอยู่ด้วยแบบในคลิปหรือยังนะครับ ถ้าเกิดได้แล้วก็คลิกเลยนะครับ ผมเราก็จะสามารถชวนพี่เจ้าตีนโตกลับบ้านเราได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นข้อความมานะครับ ว่าพี่เขาว่าพร้อมที่จะไปอยู่ในครอบครัวเราแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ทีนี้เราก็สามารถกลับไปที่โรงแรมเราได้เลยครับ เมื่อถึงโรงแรมแล้วก็เช็คเอาท์ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ เมื่อถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จะเห็นพี่ตีนโตนะครับ มาอยู่หน้าบ้านเราเลยนะฮะ ทีนี้พี่เขาก็จะมาอยู่ในบ้านเราแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าทักษะพี่แกเต็มทุกอันนะครับ โคตรอัจฉริยะนะฮะ ดูดิ มันเต็มทุกหลอดเลยนะครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จากพี่แกได้ด้วยนะ ซึ่งเหรียญทองพี่แกก็มีทุกอาชีพ มีทุกงานอดิเรกครับ โคตรเยอะนะครับผมมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตกปลา การขาย การเติมสินค้า การเป็นแคชเชียร์ การทำหุ่นยนต์ต่างๆนะครับ เหรียญทองที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย มันน่าจะครบทุกอย่าง น่าจะครบทุกเหรียญทองอ่ะ มีชมรมสวนสวยด้วยนะครับ มีเยอะมากนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยพี่ตีนโตเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมลองให้พี่เขาทำหุ่นยนต์ให้เราดูนะครับ อ่า ทำไปก่อน อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะได้หุ่นยนต์มาเลย พี่แกไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยอะ เก่งตั้งแต่เกิดอะพี่ตีนโตอะ นะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดหุ่นยนต์ให้ดูกันนะครับใช้งานได้ตามปกตินะตั้งชื่อว่า Robot One ละกันนะครับ เรียบร้อย ปึ๊บนี่ ฟ้าบนี่ครับเราก็จะมีหุ่นยนต์ไว้ใช้ในบ้านและหุ่นยนต์รับใช้ของเรานะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยพี่ตีนโตเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ